รายงานสถานการณ์น้ำที่ได้คาดการณ์ถึงช่วงครึ่งหลังของปี 2556 ในพื้นที่ภาคตะวันออก ณ เวลานั้นมีว่า หากน้ำยังคงน้อยอยู่เช่นนั้น จะทำให้น้ำในอ่างเก็บหลักของพื้นที่จังหวัดระยองและชลบุรี อาจจะไม่เพียงพอต่อการเก็บน้ำได้เต็มอ่าง ซึ่งจะมีผลต่อการใช้น้ำในปี 2557 จึงต้องมีการสำรองน้ำจากแหล่งอื่นเข้ามาในพื้นที่เก็บน้ำแทน
ไม่มีน้ำเลยฮะ แห้งหมดเลย
หากจากการรายงานเพียง 3 เดือน น้ำจากเทือกเขาเขตแดนและเทือกเขาใหญ่จำนวนมาก ก็บ่าเข้าท่วมในพื้นที่ของภาคตะวันออก ทั้งกบินทร์บุรี ปราจีนบุรี ชลบุรี และรวมอีกหลายพื้นที่ต้องถูกน้ำท่วมขังอยู่ร่วมเดือน ทั้งเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปลายปี 2554 ของภาคกลาง และความแห้งแล้งต่อด้วยน้ำท่วมขังที่ภาคตะวันออกในปลายปี 2556 ที่ผ่านมา ย่อมเป็นข้อมูลสำคัญที่จะถูกนำมาช่วยในการบริหารจัดการน้ำในรูปแบบใหม่ ภายใต้การมีส่วนร่วมจากประชาชนเป็นสำคัญ น้อมนำแนวพระราชดำรัสร่วมบริหารจัดการน้ำทั้งแผ่นดิน กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม